สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแต่งลุคนี้ให้ได้ชมกันนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมีความพิเศษนิดนึง เพราะว่าเรามาแต่งหน้าถ่ายรูปโปรไฟล์ค่ะ โปรไฟล์ที่ว่านั้นก็คือโปรไฟล์ของแอปพลิเคชัน Tinder นะคะ ขอแนะนำก่อนค่ะสำหรับสาวๆที่ยังไม่รู้จักแอปพลิเคชัน Tinder Tinder ก็คือแอปพลิเคชันที่ทำให้เราสามารถได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆนะคะในได้ทั้งในระยะไกลหรือระยะใกล้นะคะ แอปพลิเคชัน Tinder จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือเราจะต้อง match คู่กันก่อนนะคะ หมายถึงว่าเราถูกใจเขาเขาถูกใจเราแล้วก็เราถึงจะส่งข้อความหากันได้ค่ะแอป Tinder นี้จะค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่า user ท่านอื่นไม่สามารถจะส่งข้อความรบกวนเราได้นอกจากว่าเราทั้งคู่จะ match กันหรือว่าจับคู่กันก่อนนะคะ เปิดแอปพลิเคชันเข้ามาก็จะเห็นแบบนี้นะคะ จะเห็นแอปจะเห็น user ท่านอื่นๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเราถูกใจหรือว่าอยากจะคุยกับท่านนี้นะคะ ก็กดลงรูปหัวใจหรือรูปดาวได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคยังไม่ถูกใจหรือว่าอยากจะคุยกับท่านอื่นก็สามารถเลื่อนไปทางซ้ายได้เลยค่ะ เมื่อเราเลื่อนไปทางซ้ายนะคะ ก็จะเห็น user ท่านอื่นขึ้นมา เราก็จะสามารถกดเลือกกับคนที่เราอยากคุยได้นะคะ ว่าแล้วก็ไปดูการแต่งหน้าลุคนี้เพื่อถ่ายรูปโปรไฟล์กันดีกว่าค่ะ ใช้รองพื้น Smashbox นะคะ ใช้แป้งจอร์ดาน่าค่ะ เขียนคิ้วด้วยอนาตาเซียค่ะ ใช้ใช้สีน้ำตาลจากพาเลตเดอะบาร์มนะคะ จากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้สีดำค่ะ แล้วก็ใช้ดินสอเขียนขอบตาจากเมลินดานะคะ แล้วก็ใช้เมจิกไลเนอร์จากโซสกินค่ะ มาสคาร่าจากลังโคมค่ะ ขนตาปลอมค่ะ contour จมูกด้วยซิกมาค่ะ ปัดแก้มด้วยเมเบลีนค่ะ ไฮไลท์ด้วยแม็กค่ะ ทาลิปเคทวันดีสีลอริต้าค่ะ ทาทับด้วยโซสกินเบอร์สิบนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็มาถ่ายรูปทำโปรไฟล์กันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สาวๆ ลองไปแต่งลุคนี้เพื่อถ่ายรูปโปรไฟล์กันนะคะ รับรองว่าแซ่บค่ะ weekend นี้นะคะสำหรับสาวๆ ที่ยังไม่มีเพื่อนใหม่ก็ลองโหลดแอปพลิเคชัน Tinder มาเล่นดูนะคะ อาจจะได้เพื่อนใหม่ไปทำกิจกรรมไปเดินห้างไป เจ เจ หรือว่าอาจจะไปนั่งฟังเพลงกันก็ได้ค่ะ แอปพลิเคชัน Tinder ตัวนี้ก็เหมาะนะคะสำหรับสาวๆที่backpack คนเดียว แล้วก็อาจจะไปลองหาเพื่อนใหม่ๆ ในที่ใหม่ ๆนะคะ ก็จะทำให้การเที่ยวของเราไม่เหงาค่ะ หรือจะเลิศไปกว่านั้นนะคะ หลายๆ คู่เขาติดต่อกันจริงจัง แล้วก็เขาก็แต่งงานกันมาหลายคู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทาง Tinder นะคะ ที่มาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆ ให้เราได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ทั้งไกลและใกล้นะคะ ให้เราได้เปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ